เมื่อกี้หยุดพ่อแม่บอกว่าให้หยุดก่อนไม่จะไปแต่งตัว อ่านี่นี่นี่อ่ะบุญบุญบุญ อร่อยไหม เดี๋ยวมาติ้นนี่ ลองผ้าลองผ้าเดี๋ยวตอนนอน แม่กับพี่กับมาตินจะมานอนตรงนี้นะ จุ๊บ เออ อุ้ยโอ้ยหล่นแล้ว พอพอพอ มาที่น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 ี่ นี่นี่นี่กับข้าว บุญบุญบุญ บุญบุญบุญนี่มาที่นี่นี่ บุญบุญบุญ บุญบุญบุญนี่บุญอ้ำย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 ำ ให้น้องซดน้ำเลย นี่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  นี่นี่
ไม่ใช่น้องอิ่มแล้วเหรอลูก
อ้ำยำยำ อิ่มแล้วกินน้ำนี่อิ่ม
ไหนให้แม่ดูสิ
อิ่มแล้วกินน้ำ พอแล้ว
อ่าอียา โอ้ยน้องอึด้วยนี่ อู้ ลาล่า น้องอึ
ไหน
น้องอึนะเนี่ย โอ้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 ยโดนน้องอุ้ยทำไมเธอทำแรงจังเวลาเธอทำอะไรอ่ะ ฮะ
เอออะไร
เธอปัดแรงแรงอู้น้องตัวร้อนนะนี่
ปัดอะไร ปัดอะไร
อืม
หนูปัดอะไร โอ้
อย่าทำ
ไม่ไหวเลย
อ่าแม่เวลาดึงกางเกงก็ดึง